สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมวันนี้เราอยู่กันที่วัดสัมพันธวงศ์นะ วัดสัมพันธวงศ์นะครับอยู่กันที่ ศาลาเป็นศาลาเรือนไทยนะ ศาลาไม้นะครับผมนะก็เดี๋ยวพาขึ้นไปชมด้านบนกันนะครับ ที่วัดสัมพันธวงศ์นะครับ
บูชาธูปด้านหลังนะครับไหว้แม่นะครับขอพรกับแม่นะครับธูปอยู่ด้านหลังนะครับ ขอพร
ด้านบนก็จะมีตู้วัตถุมงคลนะครับ นี่ตู้วัตถุมงคล
อธิษฐานดีๆนะขอพรดีๆได้เลขสวยๆ
อ่ะเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ
เจ็ดกันยา
สองร้อยเก้าสิบเก้านะลงยาเขียวแดง แล้วก็นี่สองร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ สองร้อยเก้าสิบเก้าเป็น รุ่นที่อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดนะ จัดสร้างเนื้อละห้าเอ้ยเนื้อละหมื่นองค์นะ มีหลวงปู่เวินหลวงปู่ศิลา องค์ละร้อยเก้าสิบเก้าบาทหลวงปู่ทวด อันนี้รุ่นบูรณะปฏิสังขรณ์พระอุโบสถ ร้อยเก้าสิบเก้านะครับอันนี้สี่ร้อยเก้าสิบเก้า องค์ใหญ่เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า อันนี้แบบยืนนะ แบบยืน หลวงปู่ทวดก็เป็นปีหกเจ็ดนะ อันนี้ก็ เป็นพรมเหนือดวง สามร้อยเก้าสิบเก้า
นั่งตรงนี้ก็ได้ครับนั่งได้
อันนี้เหรียญทองแดงนะสองร้อยเก้าสิบเก้าแล้วก็นี่เนื้อเงินนะพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า
นั่งได้
ปีหกแปด
ข้างบนกับข้างล่างต่างกันยังไม่ต่างข้างล่างจะเป็นพิพิธภัณฑ์ของท่าน
ปีหกสิบแปด
ใครที่ยังไม่เคยมาเข้าไปกราบพระข้างในก่อนนะครับ
แล้วก็อันนี้หนึ่งพันนะครับ
ข้างล่างจะเป็นพิพิธภัณฑ์ของท่านส่วนข้างบนองค์ดำน่ะคือองค์แรกของที่นี่
ย้อนยุค ปีหนึ่งพันปีหกเจ็ด
คือองค์แรกของที่นี่องค์ดำ
ศาลากลางจังหวัดจันทบุรี เจ็ดพันนี่ปีไหน
หนึ่งหนึ่งสองห้าหนึ่งหนึ่ง
ปีหนึ่งอ๋อสองห้าหนึ่งหนึ่งทันไหมไม่ทัน
อันนี้ไม่ทันแม่หรอก
ไม่ทันนะอืม
อันนี้ก็เป็นปีสองห้าหนึ่งหก
ครับ อืม เท่าไหร่ปีสองห้าหนึ่งหก
ราคาสองพันห้า
สองพันห้านะอืม
อันนี้กับอันนี้ปีเดียวกันสองห้าหนึ่งหนึ่ง
อ๋อ
อันนี้ของอาจารย์ลักษณ์สร้างปลุกเสกเมื่อวันที่สิบสามมีนาปีที่แล้วครับ
สองห้าหนึ่ง อ๋อปีที่แล้วเนาะ
ครับ ใช่
องค์ละหนึ่งพันนะครับพี่
ครับองค์ละหนึ่งพันบาท
องค์หนึ่งพัน
อันนี้จะมีเลขโค้ดนะเลขโค้ดอยู่ใต้ฐาน
อ๋อมีเลขโค้ด นี่ก็เป็นกำไรนะ กำไร
ที่ทำบุญ
แล้วก็ยิ่งรวยยิ่งเฮงนะครับนะหนึ่งพันบาท
สอบถามได้นะครับ เอาหนึ่งองค์ใช่ไหม จะทำอะไร อ๋อ จะทำบุญบุญโบสถ์ ใส่
อันนี้ก็เป็นบริเวณด้านบนนะครับ ด้านบนมากราบไหว้พระ นะครับ บูชาพระพุทธนะฮะนี่ ยังบริเวณด้านบนนี้เลย สวยงามมากนะอันนี้ก็เป็น บริเวณด้านบนนะ ที่เราพาทุกท่านมารับชมอันนี้เจ้าแม่กวนอิมนะครับ นี่เจ้าแม่กวนอิมนะ ทางด้านนี้ก็เป็น หลายๆท่านมากราบไหว้กัน เยอะเลยนะครับ คุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติม ยังจุดบริเวณด้านบนนี้
องค์ที่ยืนอุ้มบาตรตรงหน้านะครับเอาเงินใส่บาตรขอพรจากท่านจะได้มีอยู่มีกินตลอดนะครับเดินเข้าไปใกล้ๆได้เลยนะครับ
วัดสัมพันธวงศ์กาแฟด้วยนะครับผมมาวันนี้จะพามาอัปเดตวัตถุมงคลของทางวัดสัมพันธวงศ์แล้วก็ชมบรรยากาศ นะคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมกันนะนี่เราอยู่กันที่ หน้าพระ หน้าท้าวเวสสุวรรณเนาะหน้าพระท้าวเวสสุวรรณ อยู่บริเวณด้านหน้านะครับเดินเข้าไปข้างในนี้นะเดี๋ยวเราไปชมด้านบนกันเลย จะพาเข้าไปชมบริเวณด้านในเนาะ ไปกราบคุณแม่บุญเรือนนะครับจุดด้านในนี้
ซื้อเองก็ไม่ได้ไง
คิดว่าจะไหนหมดทุกทีเลยตอนเช้าผมต้องมาเก็บขยะ
ตอเหลซื้อตรงไหนหมดทุกทีไม่เคยเห็นซื้อ
ซื้อเสร็จแล้วผมก็ทิ้งไว้ไม่ใช้อะอะไรอ่ะ
ทิ้งไว้ตรงไหน
หน้าข้างหน้าหัวเรือ ไปถามดิ
ถามใคร จริงไหมพี่ตีใช่ไหม
สี
ก็เป็นรูปเก่าๆนะฮะ คุณแม่บุญเรือน
ไม่เคยทำดีผมเลย
นี่ ต้องให้ตอนเพลนะ
บริเวณด้านในนะ
มีมี
ไม่ได้กินเลยดูเลย
มีมีแต่คนรักกะติ
ข้างในเนี่ยก็จะมี ตู้วัตถุมงคลอยู่ด้วย น้ำมะพร้าว โบราณอันนี้โอ้โหพระสวยมากเลย แล้วก็มีปูน ปูนเสก
โถลูกรักคุณโดนยังไง
นี่ตอนนั้นมันเป็นลูกรักนี่หว่า ตันเทไปแล้ว แล้วช่วยบอกผมว่าไปซื้อน้ำมัน
ออกพานทองใส่พานทองพานทองใส่เลยสองใบ นี่ใบหนึ่ง
ที่ตู้ก็จะมีพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ นะด้านบน พระพุทโธน้อย ด้านล่างนางพญานะฮะด้านบน นี่ ก็เป็นวัตถุมงคลอันนี้กำไล และกำไล มันก็จะมีหลากหลายรุ่นนะ สมปรารถนาที่ระลึกแปดรอบ วัดสัมพันธวงศ์ นี่พันสอง
พี่มาแก้บนเลยไง เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขาบอกรอแป๊บนึง
นี่นะครับแล้วก็
เดี๋ยวพี่เขาบอก
นี่เป็นรูปนะ
แก้บนแก้บน
รูป พระพุทโธน้อย
ขอต่อไหมครับคนจะแก้บน
นะครับนี่ องค์ใหญ่ นะพิมพ์ใหญ่นะครับ
ขอต่อไหม ไม่ขอแบงค์ยี่สิบเสียใบเข้ามานั่งตรงกลางครับ
แล้วก็น้ำมันมะพร้าวผสมสมุนไพรนะ
เราขอเย็บแบงค์ยี่สิบห้าใบ ขอห้าใบแก้บนสี่ใบ
ยาสมุนไพรโบราณ เจ็ดสิบเก้าบาท ตอนนี้ร้อยยี่สิบเก้า
คนที่แก้บนเข้ามานั่งตรงกลางเลยครับ ก็ไปยืนตรงฐานที่มีลูกรังเลย
อันนี้เป็นน้ำมนต์นะน้ำมนต์นะครับ คุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมนะ
แบงค์สี่ใบเสียบที่พานที่มีลูกรังเข้าไปอีกครับ พานนั้นคือยกไหวไหมล่ะ เอ่อยกไหวถ้ายกไหวก็เสียบที่ฐานนู้นก็ได้แล้วยกขึ้นมาไว้ห้านาทีประมาณนั้น เออ เสียบที่พาน
ก็เดี๋ยวพาชม วัตถุมงคลอีกจุดหนึ่งเนาะอยู่บริเวณด้านในนี้ เขาก็ย้ายมาจากบริเวณจุดด้านบนนะครับเพราะว่า ด้านบนกำลังมีการบูรณะอยู่นะเขาก็เลยย้ายมาอยู่ข้างล่างนะครับทุกท่านนะนี่ นี่ตรงด้านนี้เลยนะครับ ก็มีทำบุญทอดผ้าป่า ปิดทอง ลูกนิมิตและช่อฟ้าบูชาวัตถุมงคล วัดสัมพันธวงศ์นะ อยู่ด้านนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกันว่ามีรุ่นไหนบ้างเนาะ สามารถมาทำบุญได้นะ นี่ตรงนี้เลย เดี๋ยวไปดูกัน ก็จะมีหลวงปู่แหวนปีหนึ่งหก นะครับนี่หลวงปู่แหวนปีหนึ่งหกสามร้อยนะ ด้านบนหลวงปู่ศิลาปีหกแปดหนึ่งพันห้าร้อยบาท นี่หลวงปู่แหวนปกโพ ปีสองหนึ่งนะสามร้อยบาท นี่ก็เป็นรุ่นเก่าๆหลวงปู่แหวน ที่เราได้เคยพาชมเนาะอันนี้ปีหนึ่งเจ็ดสมเด็จพิมพ์นิยมปีหนึ่งเจ็ด ปีหนึ่งเจ็ด หลวงปู่แหวน ด้านบนเป็นปีสองศูนย์ สามร้อยบาท หลวงปู่มั่นปีหนึ่งแปด สองพันห้า ด้านบนเป็นพระ กรุวัดสัมพันธวงศ์บรรจุ ที่ฐานพระประธานนะในพระอุโบสถปีสามเก้านะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท พระประธานพระสัมพันธวงศ์รุ่นแรกปีห้าสองร้อยห้าสิบ อันนี้มีนวะชุบทองทองแดง แล้วก็แบบแบบยืนนะพันห้าร้อย แล้วก็สามพันนะ สามพัน ขนาดใหญ่นี่ก็แปดพันเนาะ มาดูพระพุทโธน้อย นะครับ นี่พระย้อนยุคคุณแม่บุญเรือน ห้าร้อยเก้าสิบเก้า แบบสุ่ม แล้วก็อันนี้เป็นเหรียญนะสองร้อยเก้าสิบเก้า ด้านบนสุดนี่ก็เก้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็มีขนาดเล็ก ขนาดเล็กสามร้อยเก้าสิบเก้าแล้วก็เก้าสิบเก้าบาทร้อยเก้าสิบเก้านะมีหลากหลายราคาเนาะ
กันตรงไหนคะ ก็จะนู้นได้ค่ะกระเบื้องใช่ไหมคะ ค่ะ แล้วลงสมุดให้ด้วยนะคะ
แล้วก็มีล็อกเก็ต หนึ่งพันบาท สี่ร้อยเก้าสิบเก้า มีพระพุทโธน้อยนะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สองร้อยเก้าสิบเก้า นะฮะ ด้านบน มีขนาดกลางและขนาดใหญ่ แล้วก็ขนาดเล็กเป็นเนื้อโลหะ ร้อยห้าสิบ เอ่อ เก้าสิบเก้า สองร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็มี หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า
ก็เรียกยกมาดิ
แล้วก็มีขนาดใหญ่นะฮะ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ห้าร้อยเก้าสิบเก้า นะฮะ แล้วก็มีรูปนะ รูป เก้าสิบเก้า บาท บานใหญ่ก็ ห้าสิบบาท แล้วก็จะมีล็อกเก็ต หนึ่งพัน บาท รูป เก้าสิบเก้า บาท อันนี้ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า เป็นชุดนะฮะ ชุด อันนี้เป็น บูรณะปฏิสังขรณ์พระอุโบสถนะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า จะสร้างสองร้อยเก้าสิบเก้า ชุด
แม่ แม่นี่
อันนี้เป็นสอง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะ สร้าง สองร้อยเก้าสิบเก้า ชุด นะครับ อันนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เป็นพระพุทโธน้อยเนาะ อันนี้จะสร้าง สามพัน ชุดนะ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็ด้านในนะ บูชา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า สร้าง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชุดนะ นี่ครับ เป็นวัตถุมงคลที่ตู้ นะ ที่วัดสัมพันธวงศ์นะครับ ใครที่สนใจนะวัตถุมงคล ของ วัดสัมพันธวงศ์นะครับ ก็สามารถมาชมได้เนาะนะ นะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะของวัดสัมพันธวงศ์ที่ทางช่องเลาะไปทัวร์ ได้พาทุกท่านมารับชมกัน อันนี้ก็เป็นแปะลงสี นี่นะแปะลงสี สำหรับคลิปนี้ต้องขอฝาก เอฟ ซี ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวัดสัมพันธวงศ์ที่พาทุกท่านมารับชมกันเนาะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมขอบคุณสวัสดีครับ